บางคนขยันยกเวทเป็นประจำ กินโปรตีนถึง แต่กล้ามไม่โตขึ้นสักที หรือบางครั้งอาจดูเล็กลงไปด้วยซ้ำ มันไม่ใช่ว่าความพยายามของคุณไม่พอนะครับ แต่อาจเป็นเพราะมีศัตรูตัวร้ายที่แอบทำลายความพยายามของคุณอยู่ภายในร่างกายก็ได้ และตัวการสำคัญของเรื่องนี้ คือฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคอร์ติซอล เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันว่ามันทำงานยังไง คอร์ติซอลคือฮอร์โมนที่ร่างกายผลิตออกมาเวลาที่เรามีความเครียด ไม่ว่าจะเป็นเครียดเรื่องงาน เครียดเพราะอดนอน หรือแม้แต่การออกกำลังกายที่หนักเกินไปโดยไม่พัก เมื่อคอร์ติซอลออกมาเยอะๆ ร่างกายจะเข้าสู่โหมดที่เรียกว่า catabolic หรือโหมดสลายตัวนั่นเองครับ หลักการที่มันทำลายกล้ามเนื้อจะเป็นแบบนี้ครับ คือเมื่อเครียดร่างกายจะคิดว่าเรากำลังตกอยู่ในอันตราย และต้องการพลังงานอย่างด่วนจี ร่างกายจะมองหาแหล่งพลังงานที่เอามาใช้ง่ายที่สุด ซึ่งโชคร้ายที่มันไม่ใช่ไขมัน แต่มันคือกล้ามเนื้อของเรานั่นเองครับ คอร์ติซอลจะสั่งให้ร่างกายไปย่อยสลายโปรตีนในกล้ามเนื้อ ออกมาเป็นน้ำตาล เพื่อเอาไปใช้เป็นพลังงาน และผลลัพธ์คือกล้ามเนื้อที่เราสร้างมาจะฝ่อลง หรือโตช้ามาก เพราะถูกร่างกายดึงเอาไปกินเป็นพลังงานซะก่อน สรุปง่ายๆ คือถ้าเครียดหรือพักน้อย ร่างกายจะกินกล้ามเนื้อตัวเองเป็นอาหารนั่นเองครับ และตอนต่อไปเราจะมาพูดถึงวิธีการคุมเจ้าฮอร์โมนตัวนี้กันครับ และหากใครชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ